ช่วยด้วย ช่วยด้วย
คุณ คุณ คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่า
คุณช่วยซื้อของหวานๆให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
เหมย เดี๋ยวคุณรีบไปซื้อช็อกโกแลตหรือว่าของหวานอะไรก็ได้แถวนี้มาให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมขอดูอาการเขาอยู่ตรงนี้
คือเจ้านายคะเราถึงหน้าบริษัทแล้วนะคะ ทางบริษัทที่เราจะไปร่วมโปรเจกต์ด้วยเขาแจ้งไว้แล้วนะคะ ถ้าเราไปไม่ตรงตามเวลาที่เขานัดไว้เขาจะไม่ร่วมโปรเจกต์กับเราเลยนะคะ
ไม่เป็นไรเหมย การช่วยเหลือชีวิตคนอ่ะมันสำคัญกว่า คุณรีบทำตามที่ผมสั่งนะ คุณ แข็งใจไว้นะคุณ
นี่ค่ะเจ้านาย
คุณ คุณ เดี๋ยวคุณทานขนมอันนี้ก่อนนะครับ พอดีผมมีธุระด่วนที่ต้องไปทำก่อน ผมขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ไปเหมือนเราไปกันก่อน
เชิญค่ะ
ท่านประธานครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมมาช้า พอดีว่าระหว่างทางที่เดินมาครับ เกิดเหตุนิดหน่อย ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้คุณเสียเวลา ต้องขอโทษจริงๆครับ
นั่นมันก็เป็นปัญหาของคุณ ไม่ใช่ปัญหาของฉัน แล้วมันก็เป็นความบกพร่องของตัวคุณเองไม่ใช่เหรอคะ ส่วนเรื่องโปรเจกต์ที่เราตกลงว่าจะเซ็นสัญญากันในวันนี้ ฉันขอยกเลิกทั้งหมด
แต่คุณครับ โปรเจกต์นี้ผมเตรียมงานไว้หมดแล้วนะครับ คุณผมขอโอกาสอีกสักครั้งได้ไหมครับ
เรานัดคุณมาคุยงานกี่โมง ทางบริษัทของเรา ขอไม่ร่วมงานกับคนที่ไม่ตรงต่อเวลาแบบคุณ เชิญคุณกลับไปได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวก่อน ผู้จัดการนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ท่านประธานคะ คือ เรื่องทั้งหมด เอ่อ ท่านประธานคะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ วันนี้ทางบริษัทของเขามีนัดเซ็นสัญญาโปรเจกต์ใหญ่กับเรา ซึ่งเขาก็มาไม่ตรงต่อเวลาค่ะ แล้วทางบริษัทของเราก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก ดิฉันก็เลยไล่ให้เขาออกไปก่อนค่ะ
โอเค เข้าใจแล้ว เชิญคุณนั่งก่อนนะคะ
ครับ ที่แท้คุณเป็นท่านประธานบริษัทนี้เหรอครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณคุณนะคะ ที่ช่วยชีวิตฉันเอาไว้
ไม่เป็นไรครับ สำหรับผมแล้วอ่ะ การเลือกช่วยเหลือชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอ่ะมันสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดอยู่แล้วครับ
ยังไงฉันก็ต้องขอบคุณคุณอีกครั้งนะคะ ที่เมื่อกี้คุณช่วยชีวิตฉันเอาไว้ พอดีว่าฉันเป็นเบาหวานนะคะ แล้วช่วงเนี้ยฉันก็ทำงานหนักมากจนเกินไป จนไม่มีเวลาพักผ่อนเลย กินอาหารก็ไม่ตรงเวลาด้วย มันเลยทำให้เกิดภาวะน้ำตาลในเลือดลดลงต่ำมากจนเกินไปนะคะ เมื่อกี้ถ้าไม่ได้คุณช่วยชีวิตฉันเอาไว้อะฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ
ส่วนคุณน้ำฝน ฉันต้องขอบคุณนะ ที่คุณช่วยจัดการคนที่ไม่ให้ความสำคัญกับเวลาให้กับฉัน แต่ฉันก็อยากให้คุณรู้ไว้นะว่า คุณคือผู้จัดการ ไม่ใช่ประธานบริษัท ฉันเข้าใจในความหวังดีของคุณนะ แต่ในทุกสิ่งทุกอย่างของบริษัทนี้ คนที่มีสิทธิ์ตัดสินใจทั้งหมด ก็คือฉันที่เป็นเจ้าของ ไม่ใช่คุณ และฉันก็อยากให้คุณปรับปรุงในเรื่องของการมีน้ำใจ มารยาท และการใช้เหตุและผลในการตัดสินใจในทุกๆเรื่องมากกว่านี้ หวังว่าคุณคงจะเข้าใจนะ คุณน้ำฝนอ้อแล้วถ้าคุณไม่เข้าใจ หรือว่าคุณทำในสิ่งที่ฉันพูดข้างต้นนี้ไม่ได้ ฉันก็คงต้องขอพิจารณาในการทำงานของคุณอีกครั้ง
ท่านประธานคะ ดิฉันต้องกราบขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะปรับปรุงแก้ไขตัวเองให้ดีกว่านี้ แล้วก็จะเป็นคนมีเหตุผลมากกว่านี้นะคะท่านประธาน เอ่อ คุณคะ ดิฉันต้องกราบขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่พูดจาไม่ดีกับคุณ
โอเค งั้นคุณไปทำงานต่อได้
ค่ะท่านประธาน
งั้นเชิญคุณเสนอโปรเจกต์ต่อได้เลยค่ะ
ครับได้เลยครับงั้นเดี๋ยวผมเริ่มต้นด้วย ที่ลำดับแรกก่อนเลยนะครับนี่ครับโครงการเราจะเริ่มต้นด้วยแบบนี้ครับ เนี่ยครับตรงนี้แล้วก็ในส่วนตรงนี้เราจะจัดเป็นพนักงาน